เดี๋ยวเราก็ใส่ลงถ้วยด้วยค่ะ เอาเกือบเต็มค่ะ
ผักจากเขาเขาค่ะ ย่าผักจากเขาค่ะ
แช่น้ำลงไปถ้วยค่ะ ผัก
ผักจากของจะยันอาบน้ำค่ะ
อาการดูแบบว่า <laughs> กลัวๆและรังเกียจ
อืมอืมเอ
อันสุดท้ายค่ะ
E They are taking a bath.
ทุลักทุเลน้ำเต็มถ้วยเลย เจอน้ำเต็มถ้วยกลัวน้ำหกค่ะ ถึงแล้วเก่งมากผักชีค่ะกลิ่นเป็นไงหอมไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เราจะลองแช่รากผักชีนะคะ
It is taking a bath.
อะดมกลิ่นต้นหอมกลิ่นมันต่างกับผักชีไหมคะอ่าคราวนี้ก็ต้นหอมลองจุ่มดู อ่ะอันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายโอ้
They are taking a bath.
อ่ะดมอันนี้ผักชีฝรั่ง กลิ่นคล้ายๆผักชีเหมือนกันนะอ่าอันสุดท้ายค่ะ
They are taking a bath.
อันนี้เราก็จะไปตั้งเรียงไว้ที่ชั้นค่ะ
ผักที่หนูปลูกเองค่ะผักที่คิตตี้ปลูกเองค่ะ
อ๋อแล้วมาเวิร์ม
จับอ่ะ
ได้ได้
เอสิ
โอ้ผักที่เราเอามาจากตลาดแล้วก็ตัดรากมาปลูกมีหนอนด้วยอย่างนี้แสดงว่าคงไม่ค่อยมีสารเคมีเท่าไหร่ นั่นไงถ่ายหนอนเก็บไว้ให้หนูดูอุ้ยมันเดินใหญ่เลย อ๋อหัวมันเล็กกว่าหางนะ
ตรงนี้ดีตัดแล้วตัดอีก